วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้มาเจอกับเจตจะไปแล้วนะครับ เห็นมีคนบอกว่าอะไรนะ เจตไม่ตึงเหรอ เดี๋ยวผมจะมาลองวัดกับเจตดูนะครับ สักสามเกม ไหวไหมเนี่ยสามเกม
ไหวไหวชิว
ไหนขอลองดูฝีมือหน่อยดิว่าจะตึงแค่ไหนใส่สุดเลยนะ
ช่วงนี้ได้ใส่สุดเลย
ช่วงนี้อะไรนะ
ช่วงนี้ top form ด้วยดิ
จริงเลยเปล่าเห็นเห็นในข่าวโซคูทักก็บอกว่าเจดพังออมทุกวันเลยนะ
โอ้ไม่งอมเลยไม่มีอะข่าวปลอม
อ้าวแล้วทำไมห้องหายากอ่ะ
เนี่ยไม่ยากหรอกมากับ top เซิร์ฟมันไม่ยากหรอก
top เท่าไหร่เนี่ย top เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้นะประมาณสิบกว่ามั้ง
เออไหนดูดิตึงไหม top เซิร์ฟไหนใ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 นห้องในห้องนี่ไม่มีไม่มีตึงนะเจดต้องไปวัดกับผมหนึ่งหนึ่งให้ได้นะตอนเนี้ย
โอ้โหได้เลยแน่ก็อยู่ให้ถึงพอ
เฮ้ยพูดไปเช่อ่าไหนดูดิได้อะไรตานี้
โอ้
มีมีมีช่อง stream ให้คนติดตามไหม
มีครับ
ชื่อชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าช่องเกียรติจะไปล่านะตอนนี้
ไหนไหน TikTok
ทาง TikTok ครับผม
โอเคเดี๋ยวให้คนตามไปดูโอ้โหชิ้นแรกมาแล้วว่าเจดระวังแล้วกันตาเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยไม่รู้สึกกลัวไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีกลัวอยู่แล้ว
เย็ดเท่ ได้เลยวะสมุดเขียวเหรอ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
โอ้เฮียขาสั่นแล้วว่ะทุกคนขาสั่นเลยว่ะอันนี้
ผมปล่อยให้เดินไปก่อนเลยถ้าสู้อ่ะปล่อยให้เดินไปก่อนเลยแล้วกัน
โอเคโอเคโอเคผมขอโดนสะดวกแล้วกันนะตอนนี้
โอ้ยจริงๆน่าสู้เหมือนกันนะเนี่ยถ้าลงแค่สองตัวอย่างนี้โอ้โหไม่เจอเลยนี่หว่า
เฮ้
ไม่งั้นโดนผมอะเนี่ยถ้าผมลงไปสู้อ่ะ
ย เคี้ยวนุ่มว่ะเจดตาเนี้ยถ้าเจดไม่ลงอ่ะจะเอาอะไรอ่ะเจด
โอ้ ชิวชิวชิวผมต้องการของลงไปเอาของไง
อ๋อลงไปเอาของผมเล่นสู้ชิวเลยผมผมว่าผมไม่เจอหรอกบ้านสู้สองบ้านอ่ะ
อืมไม่แน่หรอกของมันลงกันได้
ของมันลงกันได้เลยเหรอ
ผมลงมาแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็ขึ้นไปรออยู่นั่นแหละ
เย็ดเท่เอาความมั่นใจมาจากไหนนี่
ของชิ้นแรกผมก็มั่นใจแล้ว
เฮ้ยพี่เต็มเงี้ยงเสี้ยงเต็มซ้ำเลยว่ะตอนนี้ ดูดิ
มีสิทธิ์โดนบ้านสองอะนะ
โอ้ย
และสองอะ
บ้านสองเอาอะไรมาสู้ผมเจ็ด
ใช่หรือเปล่าฟอเรนสองตัวนะ
เออเออเจ็ดดูแล้วกันเจ็ดดูแล้วกัน
โดนจริงวะ เออเจอจริงอะ โอ้ยทำไมมันวางเอ๋อวะมันเอาแรสไปอย่างนั้นก็โดนแทงสองดิ
เขา เขาไม่ได้วางเอ๋อเขาไม่ได้วางเอ๋อเจ็ดแต่ผมวางโหด
โอ้ โอเคโอเคโอเค
เข้าใจปะคือเขาไม่ได้วางเอ๋อเว้ยเขาวางดีแล้วแต่ผมแต่ผมโหดกว่าไงมันก็เส้นบางๆไง
โอเคโอเค
อะไรนะเออ
ได้เลยได้เลย
ไม่เห็นเหรอเจ๊ไม่เห็นผมโยกมาเหรอเมื่อกี้
จริงจริงเห็นเห็นเห็น
เออปุ๊บปั๊บจิ๊บปุ๊บเหมือนนะเต็มเต็ม ถ้าผมนิ่งเป็นไงโดนโดนดิเมื่อกี้
โอ้โห เฮ้ยแต่ฟอร์มันสองอะนะให้มันแก้ใหม่ดิ
<laughs>
<laughs> สัตว์ฟอร์สองอย่างไวเลย
เฮ้ยงานไวงานว่องไป
โอ้ยชิบหายไม่ได้ซ่อนของซวยแล้วกู
เอา
โอ้
เสือเสือโอ้โหเสือซ่อนบุ้งไปไหนแล้วอะอย่างเงี้ย โดนนะ
โหของไม่ได้ซ่อน
อะไรอะ
อะไรกรงเล็บ
ได้ ไหวเปล่า
เล็บลัทธิไหวไหมเนี่ยผมมาไหวผมไหวอยู่แล้ว
โอ้ เอ้ยของนี้ผมจบหนึ่งนะเจดผมบอกไว้ก่อนนะ
โอเคโอเคผมลงลงลงไปเอาของสักชิ้นแล้วกันตอนนี้มัน
ผมไม่หมูนะเจด
มันของดีสองชิ้นแล้วอะ
ผมไม่หมูนะเจดผมบอกก่อนนะผมโหดมากนะ
เฮ้ยอะไรวะเทลคิกซี่มาจากไหนเนี่ย
เอางงงงเจอสูตรเสกของถึงก็เหวอไปเลยครับทุกคนดู งงดิ งงเริ่ม
เสกตัวเปล่า
เริ่มงงแล้วดิเริ่มเสียแล้วดิ
อะไรวะเอามาจากไหนวะ
ขา ขาเริ่มสั่นขาเริ่มสั่น
เทิร์นหก เทิร์นหกมีเทลคิกซี่จะรู้ว่า
อ้าวของจริง แต่แต่ยังโหดไม่เท่าหมาสองดาวรอบสิบสองนะ บอกไว้ก่อนเผื่อไม่รู้
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยโอ้โหแม่งเปิดนี้โดนแน่เลยว่ะ
เอาเอา อย่าเพิ่งไปโดนบ้านอื่นนะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ยัดเข้าหน้าไปดิ ซูเปอร์ดักเหรอกราบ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 เลยอะ
เชโด
เฮ้ยเจดไหวปะเนี่ยดูโอ้โหเจดจบแล้วผมจบหนึ่งแล้วนะเจดไหวเปล่า ผมนำหนึ่งศูนย์แล้วเจดเดี๋ยวเดี๋ยวเจดเข้าไปแก้เกมสองเกมสามแล้วกันตอนเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
เจดดูอะไรอะไรได้ได้เม็ดอุ้ยสมุดเขียวเฮียแม่งมีว่ะ
ถ้านำได้จริงนะ
เฮียแม่งมีว่ะ
มาเลยเกมเนี้ย
เฮ้ยแม่งมีว่ะเฮ้ย แย่แล้วว่ะทรงไม่ค่อยดีแล้วแบบนี้
ผมไม่ใช่หมูนะ
ผมว่าทรงเริ่มแปลกๆแล้วว่ะตอนนี้ทุกคน เจดแม่งเจดเจดแม่งมาได้ไงวะ
เชื่อไม่มีนอร์แมน โอ้ชิลเลย
ดูดิ เฮ้ยแต
อันนี้ความจริงห่ลับหลับตาก็ได้นะมีละนอร์แมนอะ
อะ อะไรนะขออีกที
หลับตาเล่นก็ได้ตาเนี้ย
เจ็ดเค เราตาเล่นเลยเหรอโหดไปเปล่า
เนี่ยเนี่ยหลับตาเล่นถึง turn สิบเลยยอมแพ้ไปก่อนโอ้ยมูนไลท์วางงานกูละ
โอ้ยชิวจัดเลยว่ะตอนนี้เฮ้ยกูว่าไม่ชิวแล้วไอ้เหี้ยโดนอื้อหือไอ้เหี้ยกูโดนว่ะ เอ เอส แม่งล่อผมสุดมาเลยนะโอ้ย
ทำดีทำดี
ไม่ดีดิเจดผมโดนเนี่ยดีอะไรอ่ะ
มันต้องมีคนขัดด้วย
โอ้แม่งขัดผมไอ้เหี้ยเลือดผมกำลังไหลเลย
โอ้ยแต่เจอผมเดี๋ยวก็โดนอยู่ดีไม่ไม่เป็นไรหรอก
ไหนวะบ้านเจดมีมีอะไรมีอะไรอ่ะโอ้โหไฮยาเตะสมุดเขียวเง่าเง่าเจดฮัลโหล
โดนเขาก่อนเนี่ยดีแล้ว โอ้แค่นี้ก็พอแล้วแน็กเอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วแต่บ้านพวกเขาฟอเรนสองมาจากไหนวะเนี่ย
ดูเจ้าของ เอาจริงฟอร์เรนสองไม่ไม่ไม่พอมือผมนะตาเนี้ยผมบอกให้
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหขอโทษแล้วกันนะเมื่อกี้ผมแม่งไม่น่าไปปากดีใส่ซูเปอร์ดักเลยว่ะ
เฮ้ยมันมีทอยเหรอ
ซูเปอร์ดักไหม
เรียบร้อยดิ
เขาเรียบร้อยดิพอดีว่าผมแข็งอะดิแข็งก็แดกปูนเป็นอาหารอะคิดดูแล้วกันนี่
โอ้
เฮ้ยเสียงร้องอะไรวะ
ผมชิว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 
โอ้โห
ก็บอกว่าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวขึ้นไป
เย็ดเคมาว่ะ
เอาจริงเลือดเลือดห่างกันแค่สิบห้าหน่วยนี่ turn เดียวนะห่างกันแค่ turn เดียวนะ
ใช่หรือเปล่าเจดความมั่นใจเดี๋ยวก็หายไปอีกอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยเจดผมผมผมโหดจัดแล้วนะไหวหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเจดบ้านอะไรนึงนะ
ไอ้ที่ยอนสองเอ้ยตัวมาจากไหนวะเนี่ย
เอาปกติเจดตัวมันก็ออกเรื่องปกติปะวะ
โอเคโอเคมาจากไหนวะ
โอ้โหพอดีคำเลยตอนนี้พอดีคำพอดำคีเลยโอ้โห
อุ้ย
โอ้ชิวจัดเลยเว้ยชิวเว้ยชิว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 
สบายเหมือนกันตานี้
ขึ้นมาไหวปะวะเจดดูจากทรงแล้วมันเหมือนตะกุกตะกักยังไงไม่รู้นะ
ชิวผมก็ชนะมาเรื่อยๆเนี่ยไม่มีแพ้นั่นน่ะ
ใช่เหรอวะ
ชนะมาเรื่อยๆเลยถึงแม้ตัวจะไม่ค่อยออกเลยเดี๋ยวค่อยไปหาเอาหาไม่ยากหรอกตัวเล่น carry เหรอโอ้โหสวยละ
เอ้าทำไมอ่ะผมเล่น carry
ไอเจดแม่งไปฟอร์ซับอีกงานนี้
เฮ้ยจริงหรือเปล่ามาสินาคอสนาคอสกำลังตามหานายอยู่เลยตอนเนี้ยอืมไหนฟอร์ซับหรอไม่มีโวเคนทำอะไรได้วะเจดเดี๋ยวนี้ฟอร์ซับอ่ะ
ของมันโอ้ยสบาย
โหตัดเลือดอีก
มันมีสูตรการวางอยู่
โหตัดเลือดอีกเฮียจบแล้ว
ตัดเรื่องเหรอวะ
โหจบแล้วเจดเอ้ย
แพ้ก็ถือว่าให้กำลังใจแน็กไป
เฮ้ย อุ้ยโอ้โหแม่งโหดไปวะเกมนี้ โอ้โหเชี่ยแม่งไปเวโหดซะแล้วดิเกมเนี้ย โอ้โห
โหจริงเปล่า
โหดจัดเลยตอนเนี้ย โอ้ของแท้เลยเจดเอ้ยเกมนี้ ไหนวะเจดมีอะไรวะตอนนี้
ไม่มีไม่มี
เจดนี่แม่งก็โกงเหมือนกันนี่หว่าตอนนี้
ชิวเลย ผมวางแบบมาตรฐานพอนะ
ทำไมอ่ะไหนอ่ะขอขอดูเอ้ยโอ้ยเฮียเอ้ย
เอาโดนนะโดนนะโดนนะเทลโดนนะโดนนะเทลโดนตันนะ
รอไหนอ่ะแล้วไงต่อ
ชิวเลย
เฮ้ย <laughs>
อะไรวะ
เฮ้ยเจดวางผิดเป้า damage ซ้าย damage ฝั่งอีกฝั่งไม่พอนะแบบเนี้ย
โอ้โหลูกธนูมันขัดเฉยๆเมื่อกี้
มันช้าไง
ไม่งั้นโดน
อาวุธมันหนักไงโอ้ดูดิ
นัดเดียวนัดเดียวยอมไปก่อน เก็บแพ้มาเลย
อ๋อโอ้โหเฮียของชิ้นนี้ ดีเกินไปวะเดี๋ยวเจดแม่งไม่ไหวอีกชิ้นนี้แม่งก็
เอามาเลยหยิบหยิบมาเลยหยิบมาเลยหยิบมาเลยชิวเลย
ชิ้นชิ้นแก้เลยเนี่ยโอ้โห
ผมชิวแล้ว ผมผมชิวแล้วผมชิวแล้ว
เอ้ย ได้อะไรวะ กระทาไหวกระทาไหวนะ
ไม่บอก ชิวแล้วชิวแล้วชิวแล้ว ชิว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 อ่ะ
ไปติดไปติดไปติดแต่โชคมาอีกแล้วเนี่ยชิวชิวชิวเนี่ย หนึ่งนะ
ไม่ได้ดูเลยช่องนั้นอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีเวลาไปดูเลย
อ๋อ เอ๊ อุ้ย โอ้โหโดนแทงสอง เดินไปทำไมอ่ะเดินไปทำไมอ่ะถามจริงจริงเดินไปทำไมครับ อือหือ
เอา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 
โหไม่ไหวแล้วว่ะโดนสะท้อนยับเลยว่ะเจดเอ้ยทำไมเจดชิวจังวะ
ผมชิวอยู่เลย
เฮ้ย
ผม คือผมเสมอต้นเสมอปลายไม่มีแบบแรงแค่ต้นแล้วปลายแผ่วไม่มี
เฮ้ยก็พูดไป โหเฮียเซตเปิดลำมานี่เลยเซตเปิดลำอ่ะ
สบายบือ
ไม่ได้แล้วว่ะเซตเปิดลำเจดแม่งโหดเกินไปว่ะ
โอ้โหเทียวสองอีกโอ้ยมันสองใบไปเป้า
เฮ้ยกิกซี่สามว่ะเฮียโหดจัดเลยว่ะอันนี้
เอาดี
อืมกำลังโหดเลยตอนเนี้ยโหดสัตว์เลยอ่ะ
คลิกที่สามเลยเหรอ
อืมกำลังทำสามดาวอยู่แป๊บนึง
โอเคโอเค
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่พอไงเดี๋ยวสู้เจ็ดไม่ได้กิกซี่สามแม่งจำเป็นเกมเนี้ย
โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมคลิกที่ผมไม่สอง เดี๋ยวไม่ได้ถือว่าให้แน็กให้แน็กไปคลิกที่อ่ะเดี๋ยวขายให้ก็ได้
เฮ็ดเค
เดี๋ยวขายให้ได้
กิกซี่กิก
ผมผมชิวอะนะ
ไม่กิกซี่มันตัวโหดนะเว้ยตัวแก้เมนนะเว้ยไม่ไม่ไม่มีนี่ระวังโดนนะเตือนไว้ก่อนเลย
ไม่ไม่ผมชิวแล้วผมชิวแล้ว
ได้อะไรวะชิวอะ ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยแค่แค่แค่ สองดาวตัวเดียว
ก็ไม่มีไลท์แต่ว่าเดี๋ยวมันมีแน่เดี๋ยวมันมีแน่
ไหนอะเจดไม่ไม่เห็นมีอะไรเลยโหเจดแม่งขึ้นมาที่สองแล้ววะแม่งฟอร์มแม่งดีจริงว่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเนาะ
ตอนนี้ ประมาทไม่ได้เลยวะ
คือเราเล่นแบบ ดูแบบไม่หวือหวาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโหดไง
โอ้โห ได้ทีเอาใหญ่เว้ย เฮ้ยเจดเห็นโบ๊กไหมน่ะเจดวางตัวเจดดูโบ๊กบ้างนะบางทีอ่ะ
โอ้ยผมไม่มีใครโบ๊ทผมโดนเลยวันนี้
โอ้โห
ยังไม่มีใครโบ๊ทผมโดนเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
ให้ผมแพ้ปะให้ผมแกล้งแพ้ไหม
แกล้งแกล้งแพ้เหรอไม่ต้องแกล้งหรอกชนะชนะไหวหรือเปล่าเจดเอาอย่างงี้ เทลอะ
ให้ผมแกล้งแพ้ปะ
ไหวเปล่าเจดทรงไม่ดีเลยอะ โอ้โห
แกล้งแพ้ไปก่อน
เฮ้ย damage เจด
ตามสเต็ป
damage ไปไหนหมดเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ละ
โหเมื่อกี้เมื่อกี้ธนูเทลนี่เหมือนอืดๆอะหยอดน้ำมันบ้างนะ
มันไม่ใช่บีทไง
หยอด
ชิวๆรอก่อน
เก็บดิสอยู่บ้านตอนนี้
โอ้ครบแล้วบีทอ่ะ
อะไร นี่หกบิตแล้วเหรอไวจังวะ
ครบบีทแล้ว ครบบีทแล้ว
อุ้ย
ครบบีทแล้ว
ท่าไม่ดีแล้วว่ะทุกคนท่าไม่ดีแล้ว ท่าไม่ดีแล้วว่ะ
เมื่อกี้ผมก็รอรอดูรอดูแน็กแหละว่าเอ้ยเจอแน็กหรือยังอะไรเงี้ยเจอแน็กปุ๊บผมย้ายย้ายบีทละ
เย็ดเค เย็ดเค โหดว่ะ
คือเล่นบีทวัดกันดีกว่ามันคือไม่อยากไม่อยากไปเล่นฟอร์ซับ เขาชนะทางอย่างเงี้ยไม่ไม่ก็อยาก
อืมจะเอาจะเอาเทลมาวัดเทลเหรอเทลเทลเจ็ดยังไม่ไหวนะเซตเนี้ย
โอ้ยชิวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันมีเพิ่มมา
เรียบร้อยเลยอย่างนี้อย่างนี้เจ็ดเรียบร้อยนะผมว่าเจ็ดคงต้องวางตัวให้ดีขึ้นหน่อยแล้วนะตอนเนี้ย
อ่ะ ไอ้สองอัน
เป็นไงอ่ะได้กระทาไว้สองอัน อย่างนี้อย่างนี้ม้าเทผมก็ไม่ได้โดดเลยเด็
ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยใบร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งหนึ่งอันมันห้าสิบใช่ไหมสองอันก็ร้อยพอดี
อือฮึ ม้าผมไม่ได้เฉิดฉายเลยทำแบบนี้กันนะเสียใจนะเนี่ย
อืมใจเย็น
ม้าผมจะได้เฉิดฉายกับเขาไหมเนี่ยเจด
ๆได้สิ
ผมมีม้าแล้วนะระวังด้วยนะอาวุธหนักนะบอกเลยเกมเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
หนักสัสๆเลยผมจะบอกให้นะตาเนี้ย
โอ้มากองแก๊งโอ้โห
มาตัวเทพเลยบอกมากองเก๊งเจด
โอ้มาทิ้งน้องหน่อย
มาเซตเทพเลยอ่ะบอกมากองแก๊งก็ไม่ไหวเอ้ยเจดเฮ้ย
ไหนวะ มาเซตเปิดโดดเหรอ
อ้าวเฮียกูโดนว่ะ อะไรวะ
อ้าว
ไอ้บ้านนี้มันทำไมมันมีประเด็นกับผมตลอดเลยวะ เชี่ยผมโดนว่ะเจดไม่ไหวว่ะแล้วเจด
ผมโดนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยก็บอกไม่ก็เจอเจอตอไง
ผมนาคอสลำเว้ย
รู้ปะเนี่ยโอ้โห
อันนี้ก็นาคอสลำเหมือนกันโอ้โหแต่มันลำตัดวะผมลำใบอะ
ไหวเปล่าเจดเปิดลำบ้านบ้านนั้นอ่ะ
ชิวชิว
ผมเดี๋ยวผมไปส่องผมไปส่องก่อนแม่งเปิดลำมาวะหุ้ย
ชิวชิว
เชี่ยมาบัตรแอด
ไม่ได้แล้ววะต้องวางตัวดีแล้ววะ
เอาก็เราไปเล่นสลุดอะเจดมันจะไม่เหลืออะไรอะเจดโอ้แล้วไอ้นั่นนาคอสเปิดลำมุมด้วยโหแม่ง ไม่ธรรมดานะเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าเจอถ้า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 เจอแบบนี้ผมมองว่า
ไม่มี
โอ้เซตเปิดลำด้วยไอ้เหี้ยแบบนี้ไม่ค่อยดีเลยโดนลำโดนลำหาย
ไม่ไม่มีไกอานี่ต้องระวังตัวดีๆนะ
มันไม่ไหวดิเจดไอ้เหี้ยมันระวังตัวอะไรอะตอนเนี้ยระวังตัวอะไรไม่ได้แล้วเว้ย
จิ๊บหาย
ผมหาเซนส์ก็ยังหาไม่เจอเลยเนี่ยตอนนี้ อะไรวะเหี้ยทีมกูโคตรกากเลยสัส
โอเคแพ้ไปก่อนเก็บแพ้ไว้
โอ้โหมาเก็บแพ้เหมือนกันเว้ย เฮ้ยเจดไหวปะเนี่ยดูทรงแล้วเหมือนจะมาจะมาดูดูผมเล่นนะเกมเนี้ย
ชิวชิวชิวผมรอรอโอกาสอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ย เราโอกาสตรงไหนวะเจดผมว่าเจดจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ยตอนนี้จากที่ผมดูดูเนี่ย เฮ้ยเจดโอ้โห carry บาร์เลยเจดไปเล่นเปต้านาคอสได้ไงแล้วตัดเลือดไม่ใส่นาคอสล่ะหวังผลได้ดีกว่า ไหวปะเนี่ย
เชื่อผมดิ
เดี๋ยวแตกมาอีกเจดโอ้โหผมแบบไม่อยากเห็นเจดแตกเลยเอาจริงเจดอย่าเลยแบบเนี้ยเชื่อผมดิ
สบายเลยสบายเลย
เฮ้ยเจดมันไม่เหมือนมัน เฮียนาคอสตัวนี้แม่งต้องเปิดสตันว่ะ นาคอสไม่ได้มาขอร้อง มันได้มากูก็แตกดิรอซอสอะไรอ่ะ อืม
เอาเอาเอา
อะไรหรอ
โดนไหมน่ะ
เอารออะไรอ่ะเก็บ stack แพ้ไง แล้วเจจะเป็นไงตอนนี้
อ๋อ ผมเก็บแผลอยู่
เอ้ยมันจะหมดมันจะมันจะหมดหลอดแล้วนะเจดแพ้
ไม่ต้องห่วง ไม่ผมเหลือสักสิบอะผมขึ้นไปได้อยู่ชิวเลย
ทะลึ่งไปเจดมันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า step เนี้ย
โอ้มันต้องเสี่ยงอยู่แล้ว
เจดดูบ้านมูนไลท์นะ
หายแล้วว่ะสวยแล้วว่ะนี่
นาคอสเปิดลำ เราเราเราจะต้อง stun ก่อนไหมวะ stun เทนไหม ก็ดึง stun เทนดีไหมวะ
ชิบหาย
เจอมาโบเคนกูอย่างชอบเลยตานี้ เฮ้ยมาใส่ของสี่ชิ้นเหรอเกมเนี้ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ๋อช้างล้างก็ว่าอยู่
อ่าไม่ใช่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 พูดไปเรื่อย
เรียบร้อยนะซูเปอร์ดักเรียบร้อยเลยล็อกกราบเลยงานนี้
โอ้บ้านนี้เกือบไป
เรียบร้อยเก็บเก็บงานแล้วหนึ่ง
ผม ผมเก็บมันเก็บไว้เล่นก่อนเลยตัวเนี้ยสงสารเขา
อุ้ย ตาขโมยของเหรอวะ
ใช่เหรอ
เออท่วมเลยเนี่ยท่วมเลยเนี่ยโอ้โหตายแล้วแน็กเอ้ยท่วมท่วมเลยเกมนี้
เอาดี
โอ้เจดท่วม
สวยแล้วกูไอ้เหี้ย
ไหวปะวะ
ไม่เจอตัวอะไรเลยวะ
ไหวปะวะเจดท่วมท่วมเลยอ่ะเกมเนี้ย ผมว่าเจดยังต้องไปฝึกอีกผมว่าเจดยังต้องไปฝึกอีกเยอะนะตอนเนี้ย
อืมตัน
ฮะ
กลัวไม่ออกอะดิ
เฮ้ยใช่เหรอเราไม่โลอ่ะ
แต่ผมโอ้โหโลแล้วโลหมดแล้ว โอ้โหมาแน็กนี่ไม่ต้องใส่สมุนเลย
เอ้าหมาเพียวไง
สมุนอยู่ที่เทล สุดจัด
ไม่ต้องเลยสมุดอ่ะ
โอเคโอเค
ไม่ถ้าผมใส่สมุดแล้วเจดจะเอาอะไรมาชนะผมตอนนี้
โอ้ยใส่เลย ยังไงมันก็ล้ม
เด็ดแค่ อะไรเปต้านาคอสไม่ได้เปิดลำตัดเลือดนาเจด
สบายเปต้าเป่าตัดเลือดดิลงมา
ไม่โดนเป่ายังไงให้โดนผมวางกันอยู่เป่าเป่าเสียเลยอ่ะจริงๆ เป่าไม่มีทางโดนเลยเจดดูดิ
เอานะใจเย็น
โหรอบนี้จบจริงเจด โชคดีเว้ย
เชอ ม้าสองไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
ได้มาสองอ่ะ โหดจังวะ
เขาจะตันม้าเราด้วยดิ
เจดแม่งโหดจัดเลยว่ะตอนนี้
โคตรร้ายเลยว่ะ
ใครตันมาวะเจดช่วยบอกผมทีดิผมไม่รู้เลย ผมไม่รู้เรื่องเลยว่ะตอนนี้
โอ้โหไม่เจอแน็กว่ะ
เจอผมเจดก็โดนเจดโถ ผมแข็งยังเหล็กเลยอ่ะจริงๆผมแดกเหล็กเป็นอาหารเลยแต่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันเก็บบ้านอื่นก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกัน
ไหวว่าเอาเจด
ช่วยกันเก็บบ้านอื่นก่อน
โอ้โหจอม
บ้านนี้แตกแล้ว
จอมโจรขโมยใจเจดไหวหรือเปล่าเนี่ยผมถามแค่นี้เจดไหวไหม
บ้านนี้แตกแล้วบ้านนี้แตกแล้ว
มาไหน
ผมจัดบ้านนี้แตกแล้ว เอาของมา
ขโมย ได้อะไรอ่ะ
เอาของมา
โจโจรโจร
ยังไม่รู้เลยเนี่ยของไม่เด้ง
โจรพีโจรพรีเมียมเปล่าหรือโจรกระจอก
ไม่รู้เหมือนกันนะ รอของมันเด้งเนี่ยโอเคจบ จบเจ้าไม่เล้าหรือนะ
ทำไมอ่ะมีอะไรหรอบอกผมบ้างดิ
เซตเทพมีเซตเทพเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
เซตเทพคือเซตอะไรไม่เห็นบอกผมเลยฮัลโหล
โอ๊บเม็ดไงโอ๊บเม็ดเม็ดอะ รู้จักไหม
โอ๊บเม็ดเลยเหรอโอ้โหโหดไปเปล่าเจด
อืม
เนี่ยแต่ผมก็ผมก็เพิ่งรู้ผมก็เซตเซตเทพเหมือนกันว่ะเกมนี้
เอาเรื่องวะ
เนี่ยผมแม่งเซตเซตเทพจัดเลยอะสี่หรือว่าเจดจะโดนผมสี่บีดติดเกมวะเกมเนี้ย
นั่นดิกลัวโดนเหมือนกันนะ
ทำไรวะเจดโยกอะไร ฮะ
ไม่เป็นไรเป่าเสียไม่เป็นไรทีแรกเฉย
มันก็มีแค่ทีเดียวแหละเจดตาเนี้ยมันไม่มีตาที่สองตาที่สามแล้วเจดจริงๆมันมันจบที่ตาเนี้ยแหละ เนี่ยดูดิโดนตันอีกไหวไหมเนี่ยหลุดไหมอย่างเงี้ยโอ้โหระยะนี้
ๆอะไร
ฮะ
ตี อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร เอาทีดีแน็กเอาทีดี
เฮ้ย
อะไร
ไอ้เชี่ยแม่งขึ้นมาได้ว่ะไอสัตว์ไม่ธรรมดาว่ะ
ดูคือดูอ่ะดูให้จบก่อนอย่าเพิ่งพูดใจเย็น
เฮ้ยของจริง
มา
เชี่ยโหดจังวะ
ผมตดบ้านนู้นไปแล้วด้วย ไอ้เหี้ยชนะได้ไงวะ
เชี่ยเจ็ดแม่ง เจ็ดแม่งเสือซ่อนเล็บนี่หว่า ช้างซ่อนงานี่หว่าตัวนี้ ฮะเสือซ่อนเล็บช้างซ่อนงาเหรอเราอะ
เสือซ่อนเล็บมันมันน้อยไปดิ
แต่ผมว่างานนี้จบจริงว่ะเจ็ด
เดี๋ยวนะ
เจ็ดไม่น่าไหวเจ็ดไม่น่าไหวแล้วมั้งตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องดูก่อนนะ
ไม่ไหวอยู่แล้วเจดตอนเนี้ยผมผมเตรียมผมเตรียมให้เจดโดนแบบเต็มกราฟแล้วเกมเนี้ย
โอ้โหสวยแล้วกู
ก็ใช่ไงสวยแล้วไง
มาโดดตึ๊บ เชื่อเฮ้ยหมึกไม่ได้แปลง
มันแบบระยะระยะมันมันหวังผลไม่ได้แล้วไงเจดตอนเนี้ยเข้าใจปะ คือระยะมันหวังผลไม่ได้แล้วไงเรียบร้อยเข้าร่องไหมแบบนี้ ให้ตาหนึ่ง
แตกปะวะ
ให้ตาหนึ่งเผื่อได้เผื่อได้พลิกเผื่อได้พลิกหน่อยไม่แตก
โอเคโอเคโอเค
สี่บวกสี่ สี่บวกสี่บวกห้าเฮ้ยแตกพอดีเลยว่ะเจด หมดแล้วนี่
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ยังว่ะเจดเอ้ยจะเหนียวทำไมวะเจด
นิดนึงนิดนึง เจอตัวไม่ออกเลยบั๊กก็ไม่ออก
กูว่าไม่ work แล้วไอ้สัตว์โดนเจดนี่แตกนะเนี่ยผมอะ ไม่ดีแล้วว่ะเนี่ย แล้วเจดแม่งแข็งด้วยดิเด่นเลย
เป่าม้า
ทำไรอะเจด
สวย
ฮะ
สวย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 
สวยเลยวะ
สวยสวย
อะไรคือสวยเจด
สวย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 อยู่
เฮ้ยสวยจริงเหรอ อืม ถ้าโดนผมตันจบนะโดนผมตันจบนะจบนะโดนผมตันจบนะเจด
นกนกนก
โดนผมตันจบนะเจดโอ้โหอะไรเนี่ยยังไม่ยังไม่หกบีดเลยเจดโอ้โหตายแล้ว
โดนหลับนาคอสอะดิ
เอารอโทษทีดิพอดีว่าไม่ได้ลงหกบีด
เมื่อกี้มันดวงนะเมื่อกี้ดวงนะ
โอเคอ่าโอเคอ่าโอเครีบกดมาเกมหน้าเกมหน้ามา
ถ้าไม่หลับนาคอสนี่หลุดนะ แต่แต่ผมให้ก่อนนะหนึ่งแต้มอะ
โอเค
กำลังใจ
อ่า
ถือว่ากำลังใจจากผมแล้วกัน
โอเคโอเคมา